สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวคือเก่าเนาะพี่น้องครับผม แซ่บๆ แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้เมนูเฮามีหยัง ก็มีลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด แล้วก็มีต้มกระดูก ต้มซุป หรือว่าน้ำซุปไว้ถ้าซดนะพี่น้อง มา พี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม ไปเลยบาดนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แบบเป็นถุง ใส่ถุงนี่แหละพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ อันเลิกเพิ่งเก็บของมาขาย มาจากขายของ มา ลาบเป็ดมื้อนี้ พ่อใหญ่ตุ่ยลาบเป็ดแซ่บๆ แซ่บๆ เป็ดเป็นเป็ดแกบเฮา ส่วนผักก็บ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้อง ผักกันจอง ผักกะแยง กะแยงกินกับลาบเป็ด สลัด
กรอบนอก แซ่บ
เอาเนื้อมาลาบพี่น้อง แต่เอาพวกโครงพวกกระดูกนี่มาต้มพี่น้อง ต้มพอได้ซดน้ำ
เด็ด
เหียนกระดูก แซ่บมากๆ มันดีดีพี่น้อง เป็ดตัวนี้ ว่าแล้วว่าขาดหยัง มันขาดหยังไปนิดหน่อยหนึ่ง เอาพี่น้อง อย่าถืออย่าสากันเด้อ ก่อนกินข้าว โอ้ ของแท้ ของแท้ ซุปน้ำ น้ำซุปแซ่บ อากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อากาศดีดี ร่มรื่น แดดก็บ่แฮง สายลมวอยๆ กินข้าวอยู่ใต้ฮ่มไม้พี่น้อง อื้อหือ ไอ้อย่างเงี้ยหอม พ่อใหญ่ตุ้ยปลูกเอง พี่น้องครับ เอาไปใส่แกง พวกแกงพวกหยังกินกับลาบก็ได้ ดีคือกันพี่น้อง หอม หวาน เผ็ด อื้อหือ ครับ รถมาขายของพี่น้อง ลูกโดด หวาน
เปรี้ยวหวาน
สูตรน้ำแซ่บๆ พี่น้อง ลาบเป็ด สุดยอดเลย เอา บัดนี้พี่น้อง
แซ่บ
ส่งสิอิ่มเนี่ยแล้วล่ะ มาสิเนี่ย จะได้อำลาพาจากพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องครับผม ฝากจักหน่อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเด้อพี่น้องครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะครับผม เอาไว้คลิปหน้าสิมีหยังมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามเนาะพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวอำลาคำว่าสวัสดีครับ